ดอกไม้ที่บ้านลันไดนะคะ สาขากาดแม่ริมค่ะ หอมชื่นใจ เมนูปลาค่ะ เดี๋ยว นะคะช่างภาพมองดูที่เมนูปลาปลากระพงนะคะ ปลากระพงผัดขึ้นช่าย หอมมาก โอ้โหเชฟปรุงน้ำได้อร่อยมากเลยนะคะ เนื้อปลาก็นุ่มเป็นปลาสดๆค่ะ ปลาสดๆเลยนะคะ นี่นะคะ เยี่ยม แล้วก็จะให้รสชาติเพิ่มขึ้นนี่ก็คือ ใส่พริกลงไป น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ก็จะเพิ่มความอร่อยเพิ่มขึ้นค่ะ เมนู พะโล้ขาหมูเยอรมันนะคะ เมี่ยงดอกบัว ดอกบัวสดๆ สีชมพูงามๆนะคะ เมี่ยงดอกบัว แล้วก็เป็น อีก อาหารของบ้านลันไดอีกเมนูที่ประทับใจถึงได้ สั่งซ้ำนะคะ หอมชื่นใจ ผัดหมี่บ้านลันไดนะคะ ถึงได้สั่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ เปิดค่ะ ผัดหมี่บ้านลันไดเหมือนเดิม เครื่องแน่นๆ เส้นหมี่ที่เหนียวนุ่มมีคุณภาพ ประทับใจเครื่องปรุงพริกผงข้าวคั่ว ที่ทำเองใหม่ๆของร้านบ้านลันได และที่สำคัญ กุ้ง สดๆ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ว้าว